ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม dark TV ด้วยคนที่เฮดครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาเล่นการใส่ตัวเฟน ซึ่งผมจะไม่มีดังอะไรเหมือนเขานะ แต่ว่าก็ ใครจะดี ขอบคุณหนึ่งนะใครจะดีก็ให้ส่งตัวมาให้นะ ที่ dark TV ด้วยก็เทสส่งมาให้นะ แล้วถ้ามันตัวที่ดีคุณอาจจะทำให้ผมมีข้าวกินไปตลอดชีวิต แล้ว คืนนี้นะ รอเดี๋ยวนะ เอาจริงไม่ถือว่าคุ้มนะเนี่ย ไอ้กากไม่รู้ราคาตลาดแล้วนี่ มันไม่รู้ราคาตลาดด้วยซ้ำอ่ะ <coughs> อย่างนี้นะ วันนี้ ตัวบทเนี้ย ผมอยากให้ทุกคน แบบ ผมอยากช่วยทุกคนอยากช่วยผมนะส่งตัวมา dark TV underscore ch ถ้าคุณเป็นคนส่งคุณจะเป็นคนที่ซิกมามา แล้วก็ช่วยผม แล้วคุณก็จะช่วยผมได้ในการติดตามกดไลค์สักอะไร ให้กับผม แล้วมันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ซึ่ง ผมจะลงคลิปแค่ เสาร์กับอาทิตย์ นะจำไว้ ใส่ สมองที่น่ารักของคุณดูไว้นะครับว่า คุณดูมันน่ารัก ถ้าคุณกดติดตามแต่ถ้าคุณด่า ผมจะเซ็นคุณอยู่กับจีซัส และ เราจะไปที่เทรดดิ้งพลาซ่าหรือที่แปลว่า พิซซ่าทาวเวอร์ เรียกว่าหรือที่ผมเรียกว่าหอคอยพิซซ่านั่นเอง ผมก็อยากได้ไม้นะ <coughs> แต่ไม่มีตังค์ซื้อ ตามนั้นนะ เดี๋ยวมันไม่ดีเลยนะแสดงว่าแต่ละคนก็ แต่ว่าคนที่ดูคลิปผมก็น้อยน้อยไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำ ถ้าเป็นพันคน มันมีกว่าถ้ามีคน ติดตามครบ 3-4 คน ผมจะใช้ไมค์ เข้าใจนะ เฮ้ย โอ้โห my god เป็นตัวที่โหดมากๆเลย กุลิสเหรอผมเคยครับผมก็ขายในราคานี่แหละ ก็ขายออก มัน300กูต้องซื้อตั้ง400แกเอ้ย คืออย่างงี้ ผมจะขายตัว เป็น เริ่มเป็นขี้หมาเลยว่ะ ผมจะลองใจนะในการขอตัวนะ ใครให้ตัวแดงผมจะให้เป็นว่า เอาเป็นว่าใครให้ตัวแดงผมจะให้ ลาฟิเจอร์ของแมนแล้วกับพี่ช็อตกันแล้วกัน ลองใจ มาต้องเป็นตัว มา ขอตัว หน่อยครับ จะคำเลี้ยวโอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว คนนี้เขาไม่มีนะ แม่ง โอ้โห ขนาดนี้มึงเอาทั้งบ้านกูไปเลย เอ้ยเอ็มกูเอาทุกตัวให้เลยมั้ง กูให้ทุกตัวเลย <laughs> สขาเนี่ย ผมก็ท่านผู้ชมก็ช่วยๆผมหน่อย ผมอยากไปข้าวกินนะ ขอตัวหน่อยครับ อุ้ยขนาดนี้มึงเอาไปเลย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  เอาชิบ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 มึงเอาไปหมดเลยมึงเอาไปหมดตัวเลย มึงเอาไปหมดเลย พ่อมึงอะ พ่อมึงอะ พ่อ พ่อมึงอะ โอ้ กูก็มีแล้วครับ เอางี้ดีกว่า เอ้า คุ้มยังไอ้กาก ขี้เกียจกะไอ้สัตว์ บาย นี่มันคุ้มมากครับ อาจารย์โกโจ เชื่ออาจารย์โกโจมี สิ่งมีชีวิตประหลาด ก็เป็นวาพิษพอ <laughs> กับไอตัวนี้ชัดกัน เนี่ย ผมก็มี แค่นี้ผมก็มี เห็นไหมกระดานโกโจไอ้กาก กากเกินก็แค่กัดลิก็แค่กัดกาก เอาตอนนี้กัดกาก เอากัดกากหน้ากูเด้อ ถ้าเป็นแท่นแมนส่งมานะ ใครเป็นท่านแมนส่งมาให้ผมนะ ลูกผมจะโทรผมจะ มีสิทธิพิเศษแน่นอน โหถ้าคุณส่งมานะ คุณนะจะเป็นแล้วคุณจะเป็นคนที่รวยมาก ขอให้เป็นคนที่รวยนะใครส่งตัวมาให้ผมขอเป็นคนที่ เชื่อ โอ้ ใช้สมองนะผมคิดก็คงจะรู้ว่ามันไม่คุ้มนะ คือไอ้นี่มันยัง โหดกว่าเลยมั้ง ตัวเงิน มึงจะซื้อตัวเงินราคา400เหรอมึงแน่ใจนะ มึงแน่ใจนะ ในราคา400มึงแน่ใจใช่ไหม มึงแน่ใจนะ ก็แค่400เพชร กะ นี่กูยังไม่รู้อีกโอ้ย มันขายครับ530เพชร เนี่ยกำไรก็เยอะ แล้วก็ไปหาอันแล้วก็ไปหามด ไปหาอันมัน400แค่นี้เราก็ปั่นราคาได้100ละ เห็นไหมกำไร เห็น ขายไม่ออกเว้ย แต่ไปลดมานะ ถ้าลดมากเดี๋ยวมันกลายเป็น0 บาทแล้วจากนั้นก็จะมีคนไปซื้อแล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเข้าใจ <coughs> จะตายเนี่ย กูขายกี่นี่มันยังไม่มีคนซื้อเลย โคตรกะ ไหนใครมันขายมันเพชรโคตรน่าเงินเลย ถ้ามันขายออกนี่ ไม่มีใครซื้อโอ้ยลดราคาไหมเนี่ย ต้องมาลดไหมเนี่ย คุณท่านผู้ชม เห็นเซนต้าไหม ก็สนใจ มึงจะให้อะไรกูอีก เวน มึงจะให้อะไรกูอีก ถ้ามึงให้1,000เพชรกูตกลงเลย <laughs> มึงให้1,000เพชรถ้ามึงเป็นคนใจบุญแล้วให้กู3,000เพชรนะ ฮะ เดี๋ยวกู ตัวทั้งหมดเลย เอาไปเลยเอาไปเลยเอาให้ได้3,000เพชรอะ เอาตัวมึงเลยเห็นไหมมันกาก มันใจไม่กล้ามันใจไม่กล้าพอ ให้ดูหน่อยครับผม Engineer อุ้ย engineer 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 What the hell engineer What the noob engineer โอ้ engineer โอ้ยกินข้าว ก็แค่ตัวฟ้า ผมก็มีบรา ทำอย่างนี้ทำไมวะ ทำไมทำไม อ๊บ ใครเชียร์มา ฮัลโหลอ๊บดูจีซีตัวมัน โอ้ มันเริ่มไม่ธรรมดาแล้วนี่100เพชร คุณมีอะไรที่มันคุ้มกว่านี้ไหม ใช้สมอง ผมใช้สมองไปเมืองซันเซลคิดไปคิดมาก็คงไม่คุ้มหรอกอ่ะ
บอกน้องว่ามากินข้าว
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตพาน้องกินข้าวแป๊บ จะไปให้ข้าวหมาก่อนทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถนะครับ ผมมาอยู่หน้าบ้านแล้วมันเย็นสบายดี มันก็อ่ะใครมันเทรดเร็วกว่านี้ โอ้ยเนาะ เขายอมแล้ว โอ้ผมก็มีก็แค่ตัว ก็แค่ตัวนี้ผมก็มี ผมรักคนที่ส่งตัวให้ผมมากนะครับโดยเฉพาะคนดูอย่างคุณ ไอ้ตัวเนี้ย คือมึงแกะกูได้เลยนะ ตัวเนี้ยโคตรกาก ตัวนี้กูยังมีคนได้น้อยกว่าไอ้กากมึงเห็นไหม2M 6M 600เกม แน่ใจหนึ่ง
อ้วนกินผลไม้มั่ง
แน่ใจหนึ่ง
กินลองสาดลองกองมั่งอ้วน
นะรู้ไหมว่าตัวที่ผมมี ทุกคนมีอยู่แล้ว 76M 1. เดี๋ยวทำไมมีแค่ 76M ทั้งที่คนเล่นมี 4B วะ อันนี้มีอยู่ประมาณ 1,000 ล้านอันนี้44อันนี้มี 30M เอง ผมพูดเองดีกว่า ตัวที่หลายคนน่ามีเหรอ อันนี้ก็มีกันตั้ง900,000 คนอะ อันนี้ตัวที่หายากเลยจุ่ม อีกแล้วมั้ง แต่ตรงนี้คนก็จะเห็นได้ตามปกติ ซึ่ง นี่เสียงรถไหม เนี่ยแหละหน้าบ้าน โอ้ไม่อย่าไม่ต้องเห็นอะไรทั้งนั้น เห็นนี่ไหม โอ้ อันนี้คือเพื่อนผมกับพี่ของผมแล้วก็เพื่อนผมเป็นคนที่มันพอลบเกมแล้วมันต้องหาซานต้ามาคืนผม ที่มันต้องหาซานต้ามาคืนผมเพราะว่า Skibidi dom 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 yes yes มั้ง ทุกคนจะเลยหาดผมไปใหม่ อย่างนี้ต้องไม่ขอเที่ยว งง คนไหนได้จะเรียกก็จะโอนเข้าไอ้หลัก นี่เลยดีที่ว่านี่เลยดีที่กากมาก แล้วที่ผมจะทำก็คือ ขอตัวนั่นเอง ขอตัวหน่อยครับ รีบชิงพูดก่อนขอตัว เขาก็เห็นไหม ตอนสนุกลีดูความรีเบียง ขอตัวหน่อยครับ กูว่าเขาจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ซึ่งบรา โคตรจะกะ ขอตัวหน่อยครับ แต่จะกล่อมให้ลูก หลับไหล ในความฝันที่เธอไม่ไหว แล้วจะเอาแต่คนหล่อคนเท่เท่านั้น นี่อากุสยาก็เป็นคนหล่อคนเท่ อากุสยา ขอตัวนี้ครับ ขอตัวหน่อยครับ ขอตัวนะครับอากุสยาง ตัวนะครับ อากู เออ ว้าว What โอ้ยตัวนี้ดีนะครับทุกคน ต่อไปให้ไปขอตัวกับอากุสยางนะ ตัวเนี้ยดีนะ ผมไม่ต้องทำภารกิจด้วย เห็นไหม ขอตัวนะครับ ไม่ให้ UCC ก็บ้าบอแล้ว บ้าบอของแหก บรา บรา โอเค เอาไปขายได้อยู่ ขอตัวหน่อยครับ บอกเลยมันอึ้งทึ่งเสียวมันก็จะกดออก ขอตัวหน่อยครับ เอาเป็นว่า เราคอมเมล่าแมนไปแล้ว เอาคอมเมล่าแมนไปแล้วกัน ให้แล้วกัน ก็ไม่เอาไม่เอาไอ้เนี่ยไม่เอาไอ้เนี่ย เอ้ยกูกดผิดอีกแล้วอย่าหลับนะเว้ยมึงอย่าหลับกูไอ้เปรต นี่สองคนนี้เนี่ย ตึงจัด นี่มันหกไม่ดีก่อน แล้วก็ ขอตัวหน่อยครับ ขอตัวเว้นกูยังไม่ได้เต้นเลย แค่นุกเนี่ยมันเป็นอะไรกับในดินู เศร้า พูดแล้วไอ้มันโอตะตัวปลอมมาดิ ปลอมมาดิ มันโอตะตัวปลอมขอตัวหน่อยครับ ขอตัวหน่อยครับ โอตะตัวปลอม ขอตัวหน่อยครับโอตะตัวปลอม ถ้ามันให้กูเรื่อยๆอย่างนี้นะกูเบรกแล้วกูรวยเลย เรือเลย เลยผมไปปุ๊บรวยเลย <coughs> ขอตัวหนะครับ <coughs> ให้ตัวหนึ่งผมก็ได้นะครับก็เล่นฟีเจอร์ ให้ตัวหนึ่งนะ ผมก็เรียกว่าไม่ได้ มาก ทำไมถ้าคุณจะบอกว่าเอาไปเล่นไม่ต้องทำร้ายใจกันเลยบอกว่าไม่ได้อะ ขอตัวหน่อยครับ ตัวนี้มันจะพิมพ์ไหม ถ้าพิมพ์ไปก่อน เชื่อ ไหนพิมพ์ที่ขอตัวนะครับ โอ้ เปลี่ยนคำพูดดีกว่าขอเพชรดีกว่าครับ เพชรนะครับ ขอตัวหน่อยครับ เออดีแล้วมันก็จะกดออก เออ เป็นตัวที่ดี เออ เดี๋ยวนะนี่มันคนที่กูให้ตัวไปนี่หว่ามันเป็นเพื่อนไม่ เพื่อนใหม่ ถ้าเขาให้ตัวตอบแทนกูล่ะ เขาคงไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรอกมั้ง ตอนนี้มันมา ลองดูนะ ทำเป็นทำที่มีบรัด อยู่ในกาเดียว่า เยอะน่าเก๋น่าเก๋มันก็มา ถ้าเขาเป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะ กูนี่อึ้งเลยนะ มันจะมีอะไรให้อึ้งมากกว่าเป็นเพื่อนกับยูทูบเบอร์วะคน อ๋อ ขอตัวหนะครับ ขอตัวหน่อยครับ บรา กูบอกแท้กูได้ตัวนี้ชุดรวย ขอตัวได้ถ้าได้ตัวหนึ่งนะกูไปขายเลย ถ้าเป็นตัวเอางี้ดีกว่าถ้าผมได้ตัวอะไรตัวต่อไปผมจะไปขาย ผมได้ตัวกอตลี่ได้ทำจะไปขายถ้าเขาให้มา ขอตัวหน่อยครับ เออตัวเนี้ย ที่เขาให้ผมเนี่ย ขาเนี่ย ไปเล่นภาษากัน ไป The back in the beginning was on this cabin here ออกไปแมลงวันทั้งหลาย ถ้าได้เสียงรถก็ไม่แปลกอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าบ้านแป๊บ มันจะกินนกบ้าน ไอ้โฆษณา ผมเล่าถึงโฆษณาโอ้มาเจอดีกูเอา กูจะตาย ไม่มีใครอยู่ มา เกมกัน นอสบอน ที่เซิร์ฟนะ เชียมันเซิร์ฟไปอยู่กับคนไทย สิบเอ็ดแล้วไง โอ้เรามาขายตัวแต่ไม่ได้มาขอตัว โอ้ยลืม <coughs> มา เราขาย5เพชร 5เพชร แล้วพู 10เพชร เฮ้ย โอ้ย ไม่น่ามือครับมันมาสองโกเลย โอเคงั้นแค่นี้นะท่านผู้ชมทั้งหลายแบตกูจะหมด